The Magic มหัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณ คำคำเดียวเปลี่ยนทุกสิ่ง หนังสือ The Magic เล่มนี้แต่งโดยคุณรอนดา เบิร์น ผู้ที่สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังเรื่องของกฎแรงดึงดูด ที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักและเอาไปใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก The Magic นี่ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่ได้รับความนิยมของเธอเช่นกัน ในหนังสือ The Magic จะพูดถึงมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณและปฏิบัติการทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปให้เข้าใจง่ายและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง คลิปวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปด จะถูกแยกไว้อย่างชัดเจนเป็นวันๆ อยู่ในเพลย์ลิสต์ สามารถกดเข้าไปฟังในเพลย์ลิสต์และปฏิบัติตามได้เลยค่ะ มหัศจรรย์การสำนึกรู้คุณจะนำความมหัศจรรย์เข้ามาสู่ชีวิตคุณ การสำนึกรู้คุณจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย โดยไม่สำคัญว่าปัจจุบันคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน การสำนึกรู้คุณช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตแบบน่าอัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณ ผู้ที่สำนึกรู้คุณจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ปกติแล้วคุณใช้การสำนึกรู้คุณในชีวิตประจำวันของคุณมากแค่ไหน ลองมองดูเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตดูสิ เช่น การเงิน สุขภาพ ความสุข อาชีพ การงาน บ้าน ความสัมพันธ์ ต่างๆ ที่มีอยู่รอบตัวคุณ จะสังเกตได้ว่าสิ่งไหนในชีวิตคุณที่สมบูรณ์ สังเกตว่าสิ่งเหล่านั้นคุณจะได้รับการสำนึกรู้คุณสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆ และได้รับความมหัศจรรย์กลับมาเป็นผลตอบแทนแบบไม่คาดคิด ซึ่งสิ่งไหนที่คุณยังบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์ ก็เพราะว่าคุณขาดการสำนึกรู้คุณนั่นเอง เป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน เมื่อคุณไม่สำนึกรู้คุณสิ่งใด คุณจะไม่มีโอกาสได้รับสิ่งนั้นมากขึ้น เช่น การเงินที่สะดุด หน้าที่การงานที่ดูมีปัญหาไม่ราบรื่น ธุรกิจที่ดูมันติดๆขัดๆ คุณลองสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณก็คือการขอบคุณในสิ่งที่คุณต้องการให้มันอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณไม่ใช่การพูดออกจากปากลอยๆว่าขอบคุณ คุณจะต้องสำนึกรู้คุณและรู้สึกขอบคุณจากหัวใจคุณจริงๆ อย่างซาบซึ้ง อย่างสุดซึ้ง ตราตรึงเข้าไปในหัวใจคุณจริงๆ เนี่ยถึงจะเรียกว่าการสำนึกรู้คุณที่แท้จริง ซึ่งการสำนึกรู้คุณ จะช่วยให้คุณเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อให้คุณมีเงินทำสิ่งต่างๆที่คุณต้องการ ช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และนำความสุขในแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน เข้ามาในชีวิตคุณ การสำนึกรู้คุณจะทำสิ่งมหัศจรรย์ในการให้คุณก้าวหน้าไปในอาชีพหน้าที่การงานเพิ่มพูนความสำเร็จ ให้คุณได้ทำงานอย่างที่คุณฝันและตั้งใจไว้ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณต้องการเป็น ต้องการทำหรือมี การสำนึกรู้คุณ คือหนทางที่คุณจะได้รับพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิง ระหว่างที่ทำการปฏิบัติการการสำนึกรู้คุณ คุณจะเข้าใจว่าทำไมบางเรื่องในชีวิตคุณถึงดูผิดพลาดไปหมด และอะไรหลายๆอย่างที่คุณน่าจะได้กลับหลุดลอยไปจากชีวิต ขณะที่คุณอยู่ในกระบวนการปฏิบัติการการสำนึกรู้คุณ คุณจะพบว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม จะรู้สึกเบาสบาย มีความสุขกว่าที่เคยมี และเวลามีอะไรที่ท้าทายในชีวิตก็จะรู้สึกว่าเราจะสามารถชนะมันได้อย่างง่ายดาย ทุกๆวันคือจะมีเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตแบบเกินคาด ปฏิบัติการที่เราจะเริ่มทำกันนะคะ แนะนำให้ทุกคนทำในตอนเช้าหลังจากที่เราตื่นนอนมานะคะ ให้ทำทันที หรือใครไม่สะดวกตอนเช้าก็เป็นขอช่วงเวลาก่อนนอนแล้วกันนะคะ ถ้าใครทำสองเวลาได้จะดีมากๆค่ะ ปฏิบัติการวันที่หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้น วิลลี่ เนลสัน กล่าวไว้ การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เป็นปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมา และจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างทันที หากสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิด ก็จะพบว่าเงินของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบนัก ก็มักจะพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถ้าสำนึกรู้คุณ งานที่ทำแม้จะไม่ใช่งานในฝัน สรรพสิ่งทั้งหลายก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคุณเพลิดเพลินกับการสำนึกรู้คุณมากขึ้น และโอกาสดีๆ ทุกรูปแบบ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน ความสัมพันธ์ต่างๆที่คุณปรารถนาก็จะเริ่มปรากฏขึ้น ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราไม่ได้คิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงแต่เรื่องลบๆ สิ่งที่เป็นลบก็จะเริ่มปรากฏขึ้น ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม สิ่งเหล่านั้นจะเริ่มก่อรูปก่อร่างและดึงดูดสิ่งที่คุณคิดเข้ามาในชีวิตคุณเช่นกัน และขอให้คุณมั่นใจเลยว่า การคิดถึงสิ่งดีๆเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขขึ้นในทุกๆวัน เริ่มต้นง่ายๆ เมื่อเราตื่นขึ้นมา ช่วงเช้าให้คิดถึงสิ่งดีๆ แล้วอาจจะทำการจดในสมุดโน้ต เป็นลายมือของคุณเอง บันทึกลงไปในโทรศัพท์มือถือ หรือจะใช้คอมพิวเตอร์แล้วแต่จะสะดวกนะคะ ให้คิดถึงสิ่งดีๆนะคะ อย่างน้อย สิบ อย่าง พร้อมกับให้เหตุผลนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆ ให้ทุกคนสามารถเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เช่น ฉันโชคดีจริงๆ ที่วันนี้ยังมีโอกาสตื่นขึ้นมามีลมหายใจอีกครั้ง และให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไร เพราะว่ามีลมหายใจเราสามารถทำสิ่งดีๆในชีวิตได้อีกมากมายเป็นต้น เช่น ฉันมีความสุขเหลือเกิน และขอบคุณจริงๆ ที่ชีวิตฉันมีแต่ความสุข เพราะความสุขนี้ทำให้ฉันเบิกบาน สามารถมีไอเดียใหม่ๆ คิดสิ่งใหม่ๆ ในการทำการทำงานสร้างสรรค์ต่างๆ ได้อีกมากมาย เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างต่อไปเช่น ฉันขอบคุณจริงๆ ที่มีบ้านอยู่ ถึงแม้มันหลังจะไม่ใหญ่ แต่ก็ฉันขอบคุณ เพราะบ้านหลังนี้ทำให้ฉันได้อยู่สุขสบาย อบอุ่น มีแต่ความสุข มีแต่เสียงหัวเราะของคนในครอบครัว เป็นต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือง่ายๆนะคะ ฉันจะขอบคุณรถของฉัน ที่มันทำให้ฉัน พาฉันไปในทุกที่ ถึงแม้มันจะเป็นรถที่รุ่นเก่าแล้ว แต่มันทำให้ฉันเดินทางไปทุกที่ได้ปลอดภัย เป็นต้นนะคะ หลังจากที่คุณเขียนถึงสิ่งดีๆสิบอย่างแล้ว แล้วก็ให้เหตุผลว่าเพราะอะไร หลังจากนั้นนะคะ ให้อ่านออกเสียงดังๆ แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ กับสิ่งดีๆที่คุณเขียนนะคะ และสำนึกรู้คุณจากหัวใจคุณอย่างซาบซึ้ง อิ่มเอมสุดหัวใจ สรุปปฏิบัติการของวันที่หนึ่งนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตมีทั้งหมดห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง สิ่งแรกตอนเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้ทำรายการสิ่งดีๆทั้งหมด สิบ อย่างที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ ข้อสอง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณในแต่ละข้อ
อย่างชัดเจน ข้อสาม กลับไปอ่านรายการ จะอ่านในใจหรืออ่านออกเสียงดังก็ได้ เมื่ออ่านจบในแต่ละข้อ ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สามครั้ง แล้วรู้สึกสำนึกรู้คุณสิ่งเหล่านั้นจากหัวใจคุณจริงๆ ข้อสี่ ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ซ้ำทั้งสามข้อ ทุกๆเช้าสำหรับอีก ยี่สิบเจ็ด วันข้างหน้าที่จะถึง ข้อที่ห้า ให้อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันที่สอง ตั้งแต่ตอนนี้เพราะคุณจะได้เตรียมตัวสำหรับในวันพรุ่งนี้ต่อไป สำหรับปฏิบัติการวันที่หนึ่งก็ได้จบลงไปนะคะ ขอให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติได้ผลเช่นไร มาคอมเมนต์ให้ฟังใต้คลิปนี้กันเลยค่ะ แล้วติดตามกันในคลิปถัดไปของปฏิบัติการวันที่สองค่ะ